พี่แคทรู้ไหมคะว่าในประวัติศาสตร์อะเราโดนขโมยวันไปแล้วนะสิบวัน
ไม่เคยรู้เลย
ในปี หนึ่งห้าแปดสองอะค่ะ อยู่ๆอะค่ะ จากวันที่ สี่ ตุลาเราตื่นมาอีกทีวันที่ สิบห้า ตุลาเลยก็คือวันที่
อืม
ห้าถึงสิบสี่ ตุลาหายไป เพราะมันเกิดจากการเปลี่ยนปฏิทิน ถ้ามีการเปลี่ยนปฏิทินพี่แคทจะเอาไหมคะ
แต่ถ้าต้องใช้เงิน ห้าสิบล้าน เหมือนประกันสังคมอะ ไม่เอา
ในประวัติศาสตร์ในปี หนึ่งห้าแปดสองอะสมมติวันนี้เป็นวันที่ สี่ แล้วเราตื่นขึ้นมาอีกทีอะก็คือเป็นวันที่ สิบห้า เลย จะไม่มีวันที่ ห้าถึงสิบสี่ ตุลาคม มันไม่ใช่เรื่องหลอนไม่ใช่เรื่องผีหรือว่าเรื่องคำสาปหรืออะไรนะคะ มันเกิดจากการเปลี่ยนปฏิทิน แต่ก่อนนะคะ เราจะใช้ปฏิทินที่ชื่อว่า
อืม
Julian Calendar แต่ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็นปฏิทิน Gregorian Calendar แทน แล้วทำไมมันถึงเปลี่ยน เพราะว่าเราใช้ปฏิทิน Julian เนี่ย มันทำให้วันสำคัญต่างๆทางศาสนาค่ะ มันเลื่อนหมด
อืม
เช่นวัน Spring Equinox หรือว่าวันที่กลางวันตรงกับกลางคืนเนี่ย
อืม
มันจะตรงกับวันที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม แต่ว่ามันเลื่อนไปเป็นต้นเดือนมีนาค่ะ แล้วก็วันอีสเตอร์ก็เลื่อนเหมือนกัน
อืม
ก็เลยทำให้พระสันตะปาปาเกรกอเรียนที่ สิบสามเนี่ยค่ะตัดสินใจตัดออกไปเลย สิบ วันแล้วก็เปลี่ยน
อืม
calendar ค่ะ จาก Julian calendar มาเป็น Gregorian calendar
เดี๋ยวทำไมเขาถึงต้องเปลี่ยนนะ
เพราะว่าวันสำคัญทางศาสนาต่างๆค่ะมันเลื่อน มันไม่ตรงกับฤดูกาลของมัน เช่นวันอีสเตอร์กับวัน
อ๋อ
Spring Equinox มันเลื่อนก็เลยทำให้แบบศาสนาคริสต์คาทอลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันสำคัญต่างๆจะขึ้นอยู่กับฤดูกาล พอมันไม่ตรงแล้วมันก็เลยแบบ
อืม ๆ ๆก็เลยเปลี่ยน อา
เกิดอะไรขึ้นกับปฏิทินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยมาค้นหาคำตอบว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับไอ้ปฏิทินจูเลียนที่ที่เคยใช้มาค่ะ
อา
ทีนี้ต้องมาดูก่อนว่า Julian calendar เนี่ยจะเริ่มในสมัยจูเลียสซีซ่าปี สี่สิบห้า ก่อนคริสตศักราชเนาะ แล้วก็ที่ทางนักอียิปต์ค่ะคิดค้นไว้เนี่ยหนึ่งปีจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า วัน
อืม
แล้วเขาก็ปัดเป็น สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วก็คิดทฤษฎีว่าทุกๆ สี่ ปีให้ใส่วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ลงไปซึ่งอันนี้มันก็เป็นพื้นฐานเราก็รู้เนาะ
อา โอเคเออ
ก็คือทุกๆสี่ ปีเราจะมีวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์
ค่ะ
ค่ะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
อืม
มันทำให้เร็วเกินไป สิบ วันคือจริงๆอะโลกของเราอะค่ะ
อืม
หนึ่งปีเนี่ยมันจะคิดออกมาค่ะ ได้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองสอง หรือ สามร้อยหกสิบห้า วันกับอีก ห้า ชั่วโมง สี่สิบแปด นาที สี่สิบห้า วินาที
อืม
ทาง Julian Calendar คิดเกินต่อ หนึ่ง ปี หรือเรียกว่า Solar Year เนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด นาที สิบสี่ วินาที
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีผ่านไปเนี่ย มันจะห่างกันแค่
อืม ๆ
หนึ่ง วัน แต่ถ้าเป็นพันปีล่ะ
อืม อา
มันก็คลาดเคลื่อนไปสิบวันเออ
สิบวันแล้ว
มันก็เลยส่งผลกระทบต่อวันทางศาสนาวันสำคัญต่างๆ
อา
ก็เลยเกิดการตัดการเปลี่ยนปฏิทินนะคะ จากจูเลียนมาเป็นเอ่อ Gregorian calendar มันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆ มันก็มีประชาชนประท้วงอย่างที่อังกฤษเขาก็บอกเขาต้องจ่ายค่าแรงงาน
อืม
เขาต้องนู่น
อืม
เขาต้องนี่ เขาต้องนั่น ซึ่งมัน
อา
depend on the calendar หมดเลย
อา
ทำมาทำแบบนี้มันก็เลยเกิดการประท้วงที่เรียกว่า give us our eleven day แต่ว่ายังไงมันก็ต้องเปลี่ยน
สิบเอ็ด วัน คืนมา
ใช่ จริงๆอะปฏิทินตรงนี้ค่ะ
อืม ๆ
พอมีการประกาศอะค่ะ มันไม่ได้ประกาศปุ๊บใช้ปั๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อในปี
อือฮึอือ ๆ
หนึ่ หนึ่งห้าแปดสอง เนี่ยประเทศที่เปลี่ยนนะคะ ส่วนมากจะเป็นโรมันคาทอลิกก็จะมีประเทศอิตาลี
อืม
สเปน โปรตุเกส โปแลนด์ แต่อังกฤษอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนเลย อังกฤษจะมาเปลี่ยนในปี หนึ่งเจ็ดห้าสอง ก็คือลบวันที่ สามถึงสิบสาม กันยายนออก มันกลายเป็น สิบเอ็ด วัน ก็คือยิ่งเวลาเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ เพิ่มปีเรื่อยๆ มันก็จะยิ่งทำให้วันยิ่งห่าง มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมจะต้องเปลี่ยนปฏิทิน แต่ทีนี้เรามาดูกันว่า Julian Calendar เปลี่ยนมาเป็น Gregorian Calendar แล้ว Gregorian Calendar มีความแม่นยำแค่ไหน Gregorian Calendar ค่ะ เขาแก้วิธี Leap Year ออกโดยการมีวิธีคิดค่อนข้างงงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายช้าๆ เขาบอกว่าปีอะค่ะ ถ้าหารด้วย สี่ ลงตัวให้เพิ่มวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาลงไป ถือว่าเป็น
อืม
Leap Year
อืม
แต่ถ้าเอามาหารร้อยลงตัวไม่เอาไม่ให้เพิ่ม ยี่สิบเก้า แต่ถ้าเอามาหาร สี่ร้อย ลงตัวให้เอากลับมา ยกตัวอย่างเนาะปี หนึ่งพันเก้าร้อย หาร สี่ ลงตัว หารร้อยลงตัว หาร สี่ร้อย ไม่ลงตัว ไม่เอา ยี่สิบเก้า กุมภาอีกตัวอย่างก็คือปี สองพัน หาร สี่ ลงตัว หารร้อยลงตัว หาร สี่ร้อย ลงตัวก็คือมี ยี่สิบเก้า กุมภา
อืม ๆ
วิธีคิดก็ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ถามว่ามีความคลาดเคลื่อนไหม มันก็ไม่ได้เป๊ะๆหรอก แต่ตัวเนี้ยมันจะคลาดเคลื่อน หนึ่ง วันทุกๆ สามพันสามร้อย ปี มันก็จะนานๆ มันไม่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วันเหมือนไอตัว Julian Calendar
อืม
รู้แล้วอย่าอยู่ไว้คนเดียว วันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายนนี้นะครับ บ่ายโมงถึง สี่โมงเย็นพบกับงานอีเวนต์เรียนต่อต่างประเทศกับ Joy Master ค่าเรียนตลอดหลักสูตรเพียงแค่
หกแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ
ที่สำคัญครับ ไม่ใช้ ไอ เอล ที เอส กับ Joy Master ได้วุฒิปโทต่างประเทศ ภายในงานนะครับ พบกับ Alumni และตัวแทนมหาวิทยาลัยที่จะมาให้ข้อมูลเชิงลึกไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วพบกันนะครับที่
ตึก อาร์ เอช ยู ชั้น สิบห้า นะครับ สุขุมวิท สามสิบเอ็ด แล้วเจอกันนะจ๊ะ มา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 
เจอกันครับ
เล่าหน่อยพี่อยากฟัง